รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดยน้ำจิ้มหมูกระทะและน้ำปลาร้าปรุงรสตราโลโบ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมได้เวลาของรายการคาวหวานสำราญใจ ที่จะมาพบกับคุณผู้ชมพร้อมสูตรอาหารหลากหลายเมนู ทุกวันจันทร์เวลาบ่าย 2:45 ทาง Workpoint TV หมายเลข 23 นะคะ ช่วงของนานาวันนี้ได้แรงบันดาลใจมาจากห่อหมกเจ้าดังนะคะ หลายคนบอกว่าโอ้โหหอมกลิ่นใบตองเวลาย่างมากๆเลย วันนี้นานาก็เลยทำเมนูคล้ายๆแบบนั้น แต่เอาข้าวลงไปอบในนั้น แล้วก็หมกไปด้วยกันเลยค่ะ รับประทานคู่กับกุ้งย่างแล้วก็ไข่ดองน้ำปลาร้าโอ้โหแซ่บมาก
วันนี้ไม่ใช่เป็นขนมหวาน แต่เป็นอาหารทานเล่น
Savory ค่ะ
แบบว่าทานเพลินๆได้เลยนะครับชื่อเมนูว่าอะไรครับอาจารย์เมย์
ใช่ค่ะ Black Pepper Chicken Puff ค่ะ
ของทานเล่นกรอบอร่อยที่หน้าตาคล้ายๆกับกะหรี่ปั๊บอาจารย์เมย์เขาบอกว่าเขามีเทคนิคการจับจีบกะหรี่ปั๊บหรือพับไก่พริกไทยดำของเขามาฝากกันด้วยนะคะ คุณผู้ชมขาทั้ง2เมนูวันนี้จะมีขั้นตอนการทำอย่างไร คุณผู้ชมติดตามชมกันได้ในรายการคาวหวานสำราญใจตลอดครึ่งชั่วโมงหลังจากนี้นะคะ คุณผู้ชมคะข้าวอบห่อหมกกุ้งย่างหน้าตาน่ารับประทานขนาดนี้ รับประทานคู่กับไข่ดองน้ำปลาร้าแบบนี้โอ้โหแซ่บแล้วก็อิ่มท้อง อดใจรอชมขั้นตอนการทำช่วงหน้านะคะ ตอนนี้นานามี2เมนูแสนอร่อยไปชมพร้อมๆกันเลย
อร่อยกับผลิตภัณฑ์ TFM วันนี้เรามีเมนูเครปมะม่วงมาฝากกันค่ะ เริ่มจากการทำครีมกะทิมะม่วงกันก่อนนะคะ วิธีทำใส่กะทิผงตามด้วยน้ำหวานเข้มข้นรสมะม่วง และสีผสมอาหารสีเหลืองมะนาว ลงบนวิปปิ้งครีมตีขึ้นฟู คนผสมให้เข้ากัน เตรียมไว้ จากนั้นเรามาทำเครปเค้กมะม่วงกันต่อค่ะ วิธีทำ ใส่แป้งสาลีอเนกประสงค์ตราพีระมิดลงในภาชนะ ตามด้วยผงฟู เกลือป่นเสริมไอโอดีน และน้ำตาลทราย เคล้าให้เข้ากัน เติมไข่ไก่ นมข้นจืด น้ำใบเตย สีผสมอาหารสีเขียวแก่ และเนยสดชนิดเค็มละลาย คนจนเป็นเนื้อเดียวกัน จากนั้นกรองผ่านกระชอน นำเข้าแช่เย็นพักไว้ประมาณ 3 ชั่วโมงอุ่นกระทะทอดเครปให้ร้อน ทาด้วยน้ำมันพืชเล็กน้อย ใส่แป้งเครปลงกรอก ทอดจนสุกดี ทำเช่นเดิมจนแป้งหมด พักให้เย็นแล้วกดด้วยพิมพ์วงแหวนขนาด 7 นิ้ว เตรียมไว้ วางแผ่นแป้งเครปลงบนแผ่นรองเค้กบีบด้วยครีมกะทิมะม่วงเป็นเส้นวางแป้งเครปอีก1แผ่นทับใช้ตะเกียบกดตามร่องครีมบีบครีมกะทิมะม่วงลงตามร่องที่ทำไว้วางแป้งเครปประกบทำเช่นเดิมจนได้ประมาณ10แผ่นปาดด้วยบัตเตอร์ครีมให้ทั่วทั้งชิ้น นำเข้าแช่เย็นจนส่วนผสมทรงตัวดีหั่นเป็นชิ้นแล้วจัดใส่ภาชนะบีบครีมกะทิมะม่วงวางข้าวแตนมะม่วงสุกกดเป็นรูปดอกไม้และใบเตยให้สวยงามรับประทานคู่กับซอสคาราเมลกะทิพร้อมเสิร์ฟค่ะกับเมนูเครปเค้กมะม่วง แค่มีผลิตภัณฑ์ TFM ติดครัวก็อร่อยกันได้แล้วเลยค่ะ ช่วงอร่อยยิ่งกับตัวจริงเรื่องซีอิ๊วกับซีอิ๊วดำเค็มชั้นหนึ่งตรากวางดาวทองและซีอิ๊วดำหวานตราหัวเรือ กุยช่ายเป็นอาหารว่างของชาวจีนแต้จิ๋วชนิดหนึ่งทำจากแป้งและข้างในเป็นไส้ที่ทำจากต้นกุยช่ายหั่นเป็นท่อนสั้นๆวันนี้เราจะชวนคุณผู้ชมทำกุยช่ายที่กรอบนอกนุ่มในพร้อมกับน้ำจิ้มรสเด็ดที่หอมอร่อยกลมกล่อมสีสันสวยงามน่ารับประทานด้วยซีอิ๊วดำเค็มชั้นหนึ่งตรากวางดาวทองและซีอิ๊วดำหวานตราหัวเรือกันค่ะกับเมนูกุยช่าย เริ่มจากการทำน้ำจิ้มกุยช่ายกันก่อนนะคะวิธีทำสูตรนี้เราใช้ซีอิ๊วดำหวานตราหัวเรือจะทำให้น้ำจิ้มกุยช่ายของเรามีกลิ่นหอมและสีเข้มน่ารับประทานค่ะตามด้วยน้ำตาลทรายน้ำส้มสายชูและเกลือป่นเสริมไอโอดีนนำขึ้นตั้งไฟคนผสมให้เข้ากันพอเดือดใส่พริกขี้หนูแดงสับละเอียดคนผสมให้เข้ากันปิดไฟเตรียมไว้ จากนั้นเรามาทำกุยช่ายกรอบกันต่อค่ะวิธีทำใส่กุยช่ายลงในภาชนะตามด้วยเบกกิ้งโซดาเกลือป่นเสริมไอโอดีนปรุงรสให้กุยช่ายอร่อยกลมกล่อมมีสีสันน่ารับประทานยิ่งขึ้นด้วยซีอิ๊วดำเค็มชั้นหนึ่งตรากวางดาวทองตามด้วยน้ำตาลทรายและน้ำมันพืช ขยำส่วนผสมให้เข้ากันเตรียมไว้ใส่แป้งทอดกรอบลงในภาชนะตามด้วยแป้งมันน้ำและส่วนผสมกุยช่ายที่เตรียมไว้คนให้เข้ากัน ใส่ส่วนผสมแป้งกุยช่ายลงในภาชนะนำขึ้นตั้งไฟกวนจนแป้งข้นขึ้นพอสุกแล้วปิดไฟตักส่วนผสมที่ได้ลงในพิมพ์สำหรับนึ่งที่ทาน้ำมันพืชเตรียมไว้นำลงนึ่งในน้ำเดือด10 นาทีหรือจนกุยช่ายสุกพักไว้ให้เย็นตัดเป็นชิ้นสี่เหลี่ยม เทน้ำมันพืชลงในภาชนะนำขึ้นตั้งไฟใส่กุยช่ายลงทอดจนสุกเหลืองกรอบทั้งสองด้านจัดกุยช่ายกรอบใส่ภาชนะรับประทานคู่กับน้ำจิ้มกุยช่ายพร้อมเสิร์ฟค่ะกับเมนูกุยช่าย ซีอิ๊วดำเค็มชั้นหนึ่งตรากวางดาวทองและซีอิ๊วดำหวานตราหัวเรือนำมาปรุงอาหารประเภทไหนก็ทำให้เมนูของคุณหอมอร่อยรสชาติเข้มข้นกลมกล่อมแค่เหยาะเบาๆค่ะ
ช่วงของนานาวันนี้ได้แรงบันดาลใจมาจากห่อหมกเจ้าดังนะคะเขาเนี่ยรับประทานคู่กับข้าวสวยแล้วก็พริกน้ำปลาแบบพริกแล้วก็กระเทียมหนำๆใช่ไหมของนานาวันนี้เอาข้าวลงไปหมกกับห่อหมกด้วยเลยแล้วก็มีกุ้งย่างข้างบนที่สำคัญไม่ได้มีแต่พริกกับน้ำปลานะวันนี้นานามีไข่ดองน้ำปลาร้ามาฝากด้วย ขั้นตอนแรกของเราเรามาดองไข่กันก่อนน้ำตาลปี๊บค่ะใส่ลงไปตามด้วยน้ำปลาร้าปรุงรสฝาเขียวตราออนตอนสุวรรณค่ะเพิ่มความเข้มข้นให้กับรสชาติอาหารหอมนัว จะเข้มๆหวานๆซึ่งเราอะชอบน้ำปลาร้ายี่ห้อนี้ปกติแล้วเราเป็นคนไม่ทานปลาร้าเลยอะเรารู้สึกว่ากลิ่นของเขาคาวแล้วก็เค็มจัดแต่ว่าน้ำปลาร้าเจ้านี้กลิ่นของเขาไม่คาวแล้วก็เราไปเห็นวิธีการทำมาจริงๆคือสะอาดมากพระเป็นคนริเริ่มทำค่ะใช้ปลาเบญจพรรณรำแล้วก็เกลือคนจนกระทั่งน้ำตาลปี๊บเริ่มละลายนะคะแบบนี้จากนั้นใส่กระเทียมค่ะลงไป พริกขี้หนูค่ะซอยหนำๆเลย เก็บเอาไว้หน่อยหนึ่งไว้โรยหน้าได้น้ำสำหรับดองไข่แล้ว เอาไข่แดงค่ะที่เราสามารถรับประทานดิบๆได้เนี่ยนะซื้อมา ต่อยไว้แช่เย็นจัดๆนะคะใส่ลงไปวันนี้ดองให้คุณดู2ฟอง เวลาดองไข่คุณจะดองมากกว่านี้ก็ได้ไม่มีปัญหาจากนั้นเนี่ยนะคะเอาน้ำปลาร้าของเราเนี่ย เกลี่ยเขาแล้วก็ใส่ตู้เย็นเอาไว้เลยค่ะอย่างน้อยๆ4ชั่วโมง5ชั่วโมงเนี่ยนะตัวน้ำปลาร้ากับตัวน้ำตาลปี๊บเนี่ยนะคะก็จะรัดไข่ของเราข้างนอกก็จะแบบหยุ่นๆเหมือนเยลลี่เลยข้างในก็ยังแบบมีน้ำแบบน้ำไข่แดงออกมาโอ้อร่อยเหลือเกินระหว่างรอเนี่ยนะคะเรามาทำห่อหมกกันดีกว่า ห่อหมกของนานาเป็นห่อหมกกุ้งค่ะเราใช้เนื้อกุ้งเนี่ยนะคะมาบดแบบนี้เลย ผสมกับตัวน้ำพริกแกงเผ็ดค่ะ เคล้าให้กุ้งกับน้ำพริกแกงเผ็ดนะคะเข้ากัน ไข่ไก่ค่ะ1ฟอง อยากได้กลิ่นหอมเพิ่มมากขึ้นใส่ใบมะกรูดซอยลงไปด้วยก็ได้นะแต่วันนี้นานารองด้วยใบโหระพาแล้ว สังเกตว่าเราจะคนไปเรื่อยๆนะคะจนกระทั่งตัวเนื้อกุ้งของเราเนี่ยฟูขึ้นมาตามด้วยน้ำตาลปี๊บค่ะปรุงรส และที่ขาดไม่ได้เลยนะอัมพวากะทิ 100% ค่ะจุดประกายสร้างสรรค์ความอร่อยให้หลากหลายไม่รู้จบ ค่อยๆทยอยใส่ คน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  ไหนๆวันนี้ไข่ก็ดองน้ำปลาร้าแล้วปรุงรสห่อหมกของเราด้วยน้ำปลาร้าด้วยออนตอนสุวรรณใส่ลงไปเลย อย่างที่บอกวันนี้ค่ะ ห่อหมกของนานาเป็นห่อหมกที่ใส่ข้าวลงไปด้วยเรียกได้ว่า1ห่อทานเข้าไปเสร็จแล้วเนี่ย จบที่ห่อนี้เลย ข้าวที่ใช้เนี่ยนะคะแน่นอนจะเป็นยี่ห้ออื่นได้ยังไงเนาะข้าวเจ้าสูตรผสม5สายพันธุ์ตราอาจารย์ยิ่งศักดิ์ค่ะเขาผ่านการคัดสรรมาเป็นอย่างดีหุงง่ายข้าวเม็ดสวยนุ่มละมุน คนแบบนี้ จากนั้นตักห่อหมกของเรานะคะลงในใบตองค่ะใส่โหระพานะคะเด็ดเป็นใบไว้ข้างล่างก่อน กลัดค่ะใช้ไม้กลัดกลัด แล้วก็ถ้าเกิดว่าใช้กระทะย่างก็ได้หรือจะทำแบบนานาก็ได้เอาเข้า air fryer ง่ายๆเลยค่ะ ย่างจนกระทั่งสุกระหว่างรอเนี่ยนะคะนานาจะย่างกุ้งไปด้วยจะสามารถใส่ลงไปด้วยกันเลยก็ได้นะหรือจะเอากุ้งจี่ในกระทะก็ได้เช่นกันค่ะห่อหมกสุกแล้วหน้าตาน่ารับประทานมากเลย แกะออกมาแบบนี้นะคะเดี๋ยวเอาห่อหมกของเรา จานเสิร์ฟกัน นานาเสิร์ฟห่อหมกของนานานะคะกับกุ้งย่าง ไข่ดองน้ำปลาร้า กระเทียม พริกขี้หนูค่ะซอยหนำๆเลย ใบมะกรูดใบหนึ่งค่ะเพิ่มสีเขียวๆ ข้าวอบห่อหมกกุ้งย่างเรียบร้อยแล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะรับประทานคู่กับไข่ดองน้ำปลาร้าแบบนี้หูยแซ่บแล้วก็อิ่มท้องแน่นอนจ้ะ ช่วงหน้าอาจารย์เมย์กับเท็ดดี้ก็มีเมนูที่หน้าตาน่ารับประทานเช่นกันนะเขาจะชวนคุณผู้ชมมาทำพัฟค่ะพัฟของเขาข้างในเป็นไส้ไก่ผัดพริกไทยดำค่ะ
น่ากินมากๆเลยนะครับกับเมนูของเท็ดดี้แล้วก็หม่ามี้ในวันนี้นะฮะ Black Pepper Chicken Puff นะครับหรือว่าพัฟไก่พริกไทยดำนะครับ
ติดตามชมกันนะคะแต่ตอนนี้นานามีหนึ่งเมนูที่น่ารับประทานมากๆจากโลโบมาฝากคุณผู้ชมค่ะไปชมพร้อมๆกันเลย
อร่อยล้ำสมัยมีสไตล์ไปกับโลโบ วันนี้เราจะชวนคุณผู้ชมมาทำยำมะม่วงทรงเครื่องสูตรโบราณเมนูใหม่ ที่หอมมะพร้าวคั่ว และรสชาติกลมกล่อม ด้วยน้ำปลาร้าปรุงรสตราโลโบกันนะคะ กับเมนูยำมะม่วงทรงเครื่องน้ำปลาร้า เรามาทำน้ำยำกันก่อนค่ะ วิธีทำ เทน้ำปลาร้าปรุงรสตราโลโบลงในภาชนะ เพื่อเพิ่มความอร่อยให้กับน้ำยำของเราสูตรนี้นะคะ ตามด้วยน้ำตาลปี๊บและน้ำ นำขึ้นตั้งไฟ คนตลอดเวลาจนน้ำตาลปี๊บละลายและส่วนผสมเหนียวข้น นำขึ้นแล้วพักให้เย็นสนิท เตรียมไว้ จากนั้นเรามาทำยำมะม่วงทรงเครื่องน้ำปลาร้ากันต่อค่ะ วิธีทำ ใส่น้ำยำลงในภาชนะตามด้วยพริกขี้หนูป่นและถั่วลิสงคั่วบุบหยาบคนให้เข้ากัน ใส่มะม่วงเปรี้ยวดิบหั่นเส้น หอมแดงหั่นบาง มะพร้าวคั่ว กุ้งแห้งเนื้อคั่วตำฟู และพริกขี้หนูแดงหั่นแฉลบ เคล้าให้เข้ากัน ตักยำมะม่วงทรงเครื่องน้ำปลาร้าใส่ภาชนะ โรยด้วยถั่วลิสงเลาะเปลือกคั่ว ปลากรอบ มะพร้าวคั่ว และหอมแดงหั่นเต๋า ตกแต่งด้วยช่อผักชี พร้อมเสิร์ฟค่ะกับเมนูยำมะม่วงทรงเครื่องน้ำปลาร้า เพียงเท่านี้คุณผู้ชมก็จะได้ยำมะม่วงทรงเครื่องด้วยน้ำปลาร้าอร่อยๆและกลิ่นหอมจากมะพร้าวคั่วรสชาตินุ่มละมุนลิ้นแค่มีโลโบผู้รู้จริงในการปรุงอาหารก็ทำให้เมนูธรรมดาธรรมดาอร่อยล้ำสมัยมีสไตล์แล้วล่ะค่ะ
เอาละครับคุณผู้ชมครับคาวหวานสำราญใจในช่วงนี้นะครับกลับมาพบกับผมเท็ดดี้แล้วก็หมอมีอีกเช่นเคยนะครับแน่นอนเลยนะครับ FC ของอาจารย์เมย์วันนี้เขารอของอร่อยกันอยู่ครับผมวันนี้ไม่ใช่เป็นขนมหวานแต่เป็นอาหารทานเล่น
Savory ค่ะ
แบบว่าทานเพลินๆได้เลยนะครับชื่อเมนูว่าอะไรครับอาจารย์เมย์
ใช่ค่ะ Black Pepper Chicken Puff ค่ะ
วันนี้เราจะเริ่มจากในส่วนของตัวไส้ก่อน
อ่ะโอเค
ไก่พริกไทยดำ
เราก็ต้องเอาไก่หั่นเป็นชิ้นๆแล้วเราก็จะต้องเอา oyster sauce กับ black pepper หมักกับเนื้อไก่ก่อน
อันนี้ซอสหอยนางรมนะครับ แล้วก็อันนี้พริกไทยดำนะครับบุบๆแบบนี้เลย
เป็นก็พริกไทยดำ อย่าให้หอมเราก็เอาพริกไทยดำเป็นเม็ดใช่ไหมไปคั่วให้หอมก่อน
เครื่องเทศพอเขาโดนความร้อนอ่ะเนาะ
ก็จะหอม
ไอหอมอยู่นี่
จ้ะเท็ดดี้
อุ้ยโอเคครับพอเข้ากันแบบนี้เราต้องหมักทิ้งไว้ไหม
แป๊บเดียว
หลังจากที่หมักไก่เรียบร้อยนะครับตอนนี้เราจะทำตัวไส้ไก่พริกไทยดำถ้าพูดถึงขั้นตอนการผัดนะครับขวดนี้เลยครับน้ำมันถั่วเหลืองตรามรกตนะครับสกัดจากถั่วเหลือง 100% นะครับสีเหลืองใสบริสุทธิ์ผัดอะไรก็อร่อยนะฮะ ใส่น้ำมันถั่วเหลืองตรามรกตลงไปในกระทะนะครับจากนั้นตามด้วยกระเทียมสับนะครับ
ให้เขาหอมก่อนนะแป๊บหนึ่ง
เอาละครับหลังจากเจียวกระเทียมจะมีกลิ่นหอมนะครับเราก็จะใส่หอมใหญ่สับแบบนี้นะครับหั่นเต๋าๆนะจากนั้นนะครับเนื้อไก่ที่เราหมักไว้นะคุณผู้ชมใส่ลงไปเลยครับ
ผัดให้ไก่สุกก่อนนะ
เอาละครับคุณผู้ชมครับหลังจากไก่ที่เราใส่นะครับเริ่มสุกนะเราก็จะใส่ตัวมันฝรั่งนะครับอันนี้อาจารย์เมย์เอาไปต้มมาก่อนตามด้วยแครอทต้มสุกเหมือนกันนะครับ
ค่ะ
ตามด้วยพริกฝรั่งนะครับ จากนั้นก็ถึงขั้นตอนการปรุงรสนะครับอันนี้แนะนำจริงๆนะครับซีอิ๊วดำเค็มชั้นหนึ่งตรากวางดาวทองนะครับกลิ่นหอมนะครับช่วยเพิ่มรสชาติและก็สีสันให้อาหารดูน่ารับประทานล่ะครับ นี่นะครับโอ้โหแค่เปิดก็หอมแล้ว จากนั้นนะครับปรุงรสเพิ่มเติมนะคุณผู้ชมอันนี้น้ำตาลทรายนะครับเกลือป่นเสริมไอโอดีนนิดนึงนะครับจะได้ตัดรสเค็มเนาะแล้วก็สุดท้ายนะครับผงปรุงรสไก่นะครับเราอยากให้ไส้ไก่พริกไทยดำของเรามีความหอมกลมกล่อมนะครับอันนี้จะช่วยได้เยอะเลยก็คือเนยสดชนิดเค็มนะครับจากนั้นนะครับจะตามด้วยน้ำเปล่านะครับคุณผู้ชมหลังจากใส่น้ำเปล่าลงไปนะครับคุณผู้ชมมั่นใจว่าเขาเดือดอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วเราก็จะใส่แป้งอเนกประสงค์ตรากบแป้งสาลีไม่ฟอกสีนะครับเนื้อละเอียดสีขาวนวลนะครับที่สำคัญไม่ต้องร่อนก่อนใช้ด้วยที่เราใส่ตัวแป้งอเนกประสงค์ตรากบลงไปนะฮะจะช่วยให้ตัวไส้ของเราเนี่ยเป็นก้อนเดียวกัน
ใช่ค่ะเป็นบายเขา
นะเนียนเนาะ โอเคมันเป็นตัวเชื่อมนะฮะ
ใช่ค่ะ
สังเกตว่าส่วนผสมที่ยังมีน้ำเหลวๆอยู่อันนี้พอใส่แป้งตากบลงไปเขาก็จะเป็นเนื้อเป็นก้อนเดียวกันละ
ฉันก็จะทำให้ผักทุกอย่างนะคะกับเนื้อไก่นะเป็นก้อนได้เสร็จแล้วนะพอเขาเกาะเป็นก้อนอย่างนี้แล้วใช่ไหมเราก็ปิดไฟเลยค่ะ
ครับ
ปล่อยให้เขาเย็นใช่ไหมคะเดี๋ยวเราก็สกู๊ปออกมาเป็นก้อนๆ30
เย็น
กรัม
หลังจากที่เราทำไส้เรียบร้อยนะครับคุณผู้ชมระหว่างนี้นะครับเราจะมาทำในส่วนของตัวแป้งกันอันนี้เราจะทำส่วนน้ำคือส่วนที่ 1ขั้นตอนแรกนะครับเราจะใช้นี่เลยครับน้ำมันถั่วเหลืองตรามรกตนะครับน้ำมันถั่วเหลืองสีเหลืองใสบริสุทธิ์นะครับนำมาปรุงทำอาหารเมนูได้อย่างอร่อยลงตัวเลยแหละครับ
ใช่ค่ะ
จากนั้นนะครับตามด้วยแป้งอเนกประสงค์ตรากบนะครับแป้งสาลีไม่ฟอกสีนะครับเนื้อละเอียดสีขาวนวลนะครับ ตามด้วยเกลือป่นเสริมไอโอดีนนะน้ำตาลทรายนะครับ
ห้ามนวดนะแค่เคล้าให้เขาออกมาเป็นเหมือน crumble อย่างนี้โอเคเท็ดดี้ใส่น้ำเลยค่ะ
รวดเดียวเลยนะครับน้ำเปล่านะคุณผู้ชม
ค่ะ แรกๆจะเหมือนว่าอู้ทำไมแฉะจังเดี๋ยวมานวดเสร็จแล้วนะเขาจะเป็นเนื้อเดียวกันเลย
โอ้เริ่มเข้าแล้ว
ใช่ค่ะ
แป้งตัวนี้ต้องพักไว้กี่นาทีครับ
ประมาณ 10-15 นาที
10-15 นาที เอาละครับคุณผู้ชมครับเมื่อกี้เราทำแป้งส่วนที่1ไปนะครับเป็นแป้งส่วนนอกเนาะก็จะมีน้ำมีน้ำมันมีแป้งเนาะส่วนอันนี้จะเป็นแป้งส่วนในขั้นตอนการทำนะครับเดี๋ยวผมจะตวงน้ำมันถั่วเหลืองมรกตเหมือนเดิมแล้วก็ใส่แป้งตากบลงไปผสมโอเคน้ำมันถั่วเหลืองตรามรกตนะคุณผู้ชม
50
แป้งอเนกประสงค์ตรากบครับใส่ลงไปเลย
โอเคอันนี้แค่นวดให้เป็นเนื้อเดียวกันนะเดี๋ยวมาเราจะแบ่ง8ก้อน
ไม่ช่างหรอ
เนี่ยช่างแล้ว
เอาละครับคุณผู้ชมครับแป้งส่วนที่2เมื่อกี้ที่เราผสมน้ำมันกับแป้งนะฮะอาจารย์เมย์ผสมเสร็จแบ่งเป็น8ส่วนเหมือนกันนะครับอันนี้แป้งส่วนแรกที่เราทำนะฮะที่เป็นมีน้ำเปล่าด้วยเนี่ยอันนี้หลังจากพักทิ้งไว้ 10-15 นาทีละได้ที่ปุ๊บก็จะแบ่งเป็น8ส่วนเหมือนกันจะได้มี8ชิ้นเหมือนกันนะฮะ อาจารย์เมย์ตัวแป้งมันต่างกันใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะดูซิแป้งที่หนึ่งใช่ไหมเขาจะยืดได้ แต่แป้งที่สอง
ขาดออกจากกันเลย
ขาดเลยค่ะ โอเคเสร็จแล้วนะเราก็กดส่วนที่หนึ่งนะให้แบนใช่ไหมเราก็ห่อส่วนที่สองเดี๋ยวก็หุ้มไว้เหมือนซาลาเปา
ครับ
เสร็จแล้วเดี๋ยวมาเราทำให้ง่ายใช่ไหมเราก็คลึงให้ยาวก่อนเลย
จากนั้นอาจารย์เมย์จะเริ่มรีดละ
รีดแล้วค่ะ
อ่ะโอเค แป้งนะนี่
ที่ว่าทำไมเราต้องคลึงให้ยาว
ทีนี้พอแบบกัดปุ๊บก็จะเห็นถึง2ชั้นเลย
ใช่ค่ะ
นี่แบบนี้เลย
โอเคอย่างนี้นะคลึงให้
ได้ครับ
เป็นแท่ง
อันนี้คือขึ้นรูปแล้ว
ใช่ค่ะ
โอเค รีดให้แบนนะครับจากนั้นก็ม้วน จากนั้นนะครับนำแป้งที่ขึ้นรูปมานะครับจันเมย์
กดลงไปอีก
ครับ รีดอีกทีหนึ่ง
ใช่ค่ะ นะเลื่อย เราก็วางไว้ก่อน
เราต้องคว่ำด้วยเอาคว่ำ
ความใช่ เสร็จแล้วพอเวลาเราเห็นนะเขามีลายแบบนี้ใช่ไหมเราก็วางลงไปที่พื้นนะ กดเฉียงหน่อยเดี๋ยวเราก็คลึง
คือไม่ได้กดตรงไปตรงกลาง
ใช่ เสร็จแล้วเราจะเห็นวงเขาอยู่ไหน วงอยู่อย่างนี้ห้องบนใช่ไหม เสร็จแล้วเราก็เอาไส้ใส่เข้าไป
เอาน้ำทารอบๆผิวนะครับ
ใช่ค่ะให้เขาติดกันนะ
ประกบแบบนี้เสร็จแล้วต้องทำยังไงต่อครับ
จีบเลยค่ะ
ขั้นตอนการจีบนะฮะคุณผู้ชมเราก็จะเริ่มจากมุมหนึ่งไปอีกมุมหนึ่งนะครับอย่างอันนี้อาจารย์เมย์มุมขวาไปจนถึงมุมซ้ายสุดเลยนะครับค่อยๆพับไปทีละทีไปทีละทีแบบนี้นะฮะ โอเคมันเป็นงานประณีตเนาะ
เวลาก่อนทอดใช่ไหมเราก็ปล่อยให้เขาแห้งก่อน พอเดี๋ยวเราถึงจะทอด
แต่ว่าทำตรงนี้เสร็จปุ๊บเนี่ยเราต้องพักเขาทิ้งให้เขาแห้ง
ค่ะ แห้งก่อน
ตัวหน่อย
ใช่
หลังจากที่ห่อขึ้นรูปสวยงามแบบนี้นะครับพักทิ้งไว้ให้เขาแห้งตัวลง
ใช่
นะครับแล้วก็จะมาทอดกันนะครับเอาละถ้าพูดถึงเรื่องทอดนะครับคุณผู้ชมนี้เลยนะครับขวดนี้เลยน้ำมันปาล์มตรามรกตนะครับสังเกตง่ายๆฝาสีเขียวแบบนี้นะฮะคุณผู้ชมทอดง่ายควันน้อยอาหารกรอบนานนะครับ อันนี้คือมามีอุ่นน้ำมันใช่ไหมฮะอันนี้คือการเอาไม้มาจิ้มตรงนี้คือเช็คยังไงนะฮะ
ใช่ค่ะ เช็คว่าน้ำมันไม่เดือดเกินไปเพราะสมมติน้ำมันเดือดนี่นะน้ำมันก็จะมีบับเบิ้ลอยู่ที่ไม้แต่นี่คือเริ่มมีแค่นั้นเองพอแล้วเพราะเวลาเราทอดกะหรี่ปั๊บใช่ไหมต้องไฟอ่อนโอเคเราเจออย่างนี้เสร็จแล้วใช่ไหมเราสามารถหย่อนกะหรี่ปั๊บเข้าไปได้เลย
โอเค ได้เลยครับ
ค่ะเราจะเห็นนะด้านนี้ไม่มีชั้น
เรียบๆมีชั้น
ด้านนี้ มีชั้น
คุณผู้ชมสังเกตนะมืออาจารย์เมย์อันนี้คือจะเห็นลายอันนี้คือด้านที่มีชั้นเวลาทอดให้เอาด้านนี้หงายขึ้นก่อนส่วนอันนี้มือเท็ดดี้เนี่ยอันนี้คือด้านนี้ไม่มีชั้นด้านเรียบให้เอาด้านนี้อยู่ก้นกระทะ
ใช่ ใช่
อาจารย์เมย์ครับการทอดนี่เรามีเทคนิคไหมครับ
อ๋อมีค่ะเราต้องใช้ไฟอ่อนกลางเพราะสมมติเราใช้ไฟแรงใช่ไหมเวลาทอดเสร็จแล้วดำทันทีเลย
ข้างนอกจะคล้ำไปก่อนเนาะ
ใช่แต่ก็ข้างในก็จะนิ่ม
เอาละครับคุณผู้ชมครับหลังจากที่ทอดตัวพัฟนะครับสีจะเป็นแบบโอ้โหสีเหลืองทองสวยงามเลย เราพักลงนะครับให้เขาสะเด็ดน้ำมันเนาะ โอ้ดูกรอบจริงๆอะ พักลงแบบนี้สะเด็ดน้ำมันนะครับรอให้เขาเย็นตัวนิดนึงนะครับแล้วก็มาจัดใส่จานเสิร์ฟพร้อมๆกันนะครับ
ใช่
เรียบร้อยแล้วครับคุณผู้ชมครับน่ากินมากๆเลยนะครับกับเมนูของเท็ดดี้แล้วก็หม่ามี้ในวันนี้นะฮะทำง่ายด้วยนะครับที่สำคัญน่ากินน่าอร่อยจริงๆแล้วดูไส้เต็มๆแบบนี้เลยฝากนะครับกับเมนูอร่อยๆในวันนี้ของอาจารย์เมย์นะครับ Black Pepper Chicken Puff นะครับหรือว่าพัฟไก่พริกไทยดำนะครับ ความอร่อยแบบนี้นะครับคุณผู้ชมติดตามชมกันได้นะครับในรายการคาวหวานสำราญใจนะครับทางช่อง Workpoint TV หมายเลข
23ค่ะ
หรือคุณผู้ชมวันนี้ดูอยู่นะครับแต่ว่าจดสูตรกันไม่ทันสามารถเข้าไปดูย้อนหลังกันได้นะครับที่ YouTube ยิ่งศักดิ์ Food TV ครับเข้าไปแล้วผมฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe กันเยอะๆนะครับสำหรับวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
Toast ที่ twist ความเป็นขนมไทยเข้าไปนี่ดังสุดๆเลย วันนี้ก็เลยมาเอาใจสายคอนเทนต์นะคะ มาทำ toast ครีมข้าวเปียกกะทิข้าวโพดกันค่ะ
ถ้ากิน1คำนี่คือได้ถึง2รสชาติ
ใช่ค่ะ
กับเมนูของหม่ามี้และก็เท็ดดี้ในวันนี้นะครับ Coffee and Chocolate Pudding นะครับ